ไปไปกันถูก พี่จำโรงแรมได้ไหมอ่ะ เพราะพี่พี่พี่นอนยัง <laughs> พี่นอนแล้วนะ พาลูกค้าขี่ดีๆนะมึง <laughs> พาไปล้มนะ เออ ไม่รู้นอนโรงแรมไหน <laughs> จำไม่ได้ เออนี่งานด่วนฮะเดี๋ยวชนมาข้างไหนเอาชนมาข้างนี้นะเออ มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยหลบสิแหมศรีสะเกษนะ ขอแบบว่าวันเดียวจบนะ ผมบอกเลยว่าไม่จบหรอกขอเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงดีกว่านะเพราะมันเยอะนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดึงนี่ ดึงกระตุก เสาเก๋งเลยนี่นี่นี่แล้วก็ลูดมาทั้งแถบเลยนะเดี๋ยวพ่นสีทั้งแถบเลยทั้งแถบลากยาวมาถึงกันชนท้ายเลยฮะ เออพ่นสีครึ่งคันกันชนหน้ากันชนท้ายนะ FC จากศรีสะเกษขอวันเดียวจบผมบอกไม่จบหรอกเพราะแกต้องมาให้แกบอกพ่นล้อแม็กด้วยอ่ะ ทีนี้ไม่จบเลยฮะยาวเลยก็ให้แกกลับไปนอนโรงแรมแล้วกันนะเมื่อกี้ก็งงจำไม่ได้ด้วยว่าโรงแรมอยู่ที่ไหน เออก็เดี๋ยวให้เป็นหลงกับช่างสองคนแล้วกันนะเอออ่ะทักทายสายๆครับลุยงานกันต่อฮะฝากไว้ครับฟอร์ด นี่มียี่ห้ออะไรวะโฟกัสหรือเฟียต้าวะเนี่ย โฟกัสป่ะเออรุ่นโฟกัสครับอ่ะงานซ่อมสีซ่อมด่วน Shana E-sport ชลบุรีแค่นี้แหละสวัสดีครับ เนี่ยไอ้รุ่นเนี้ยเปิดฝาโปรงไหนช่วยลุมหน่อย ช่างช่างช่างสีรู้ไหม เปิดฝาโปรงตรงไหน ช่วยช่วยหาหน่อยฟอร์ด รุ่นรุ่นรุ่นเลยนะโฟโฟกัสเหรอฟอร์ดโฟกัสเปิดฝากระโปรงหน้าตรงไหน อ่ะผู้รู้ช่วยบอกหน่อยนะ เออ คือผมจะถอดแบะถอดแบตเพื่อเคาะ อ่านี่นี่ เออ <laughs> อ่ะจบเจอแล้วนะ กุญแจ เออ เกิดมานะเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละนะเปิดฝากระโปรงตรงนี้
เรียบร้อย
<laughs> นี่เด็กผมหาพักใหญ่แล้วยังหาไม่เจอเลยนะนี่ สุดท้ายมาเปิดตรงนี้นะ เอออ่ะหาไปหาให้ตายก็ไม่เจอเลยเนี่ย หาไม่เจอหรอกแม่งอยู่ตรงไหนวะไม่มีไม่มีไม่มีนะเออ สุดท้ายนี่ <laughs> อ่ะพอรู้แหล่งแล้วยังเปิดไม่ได้ด้วยอ่ะ อ่า แหม่สุดยอดจริง เราไม่เคยใช้รุ่นนี้ด้วย <laughs> เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับนะไอ้คันเจ้าปัญหานะเมื่อวานนะครับเปิดฝากระโปรงไม่ได้นะสรุปคืออยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงนี้นี่นะ เด็กผมหากันทั่วเลยนะเมื่อวานนะสรุปคือเสร็จแล้วนะงานสีด่วนวันเดียวจบ พ่นสีกันชนนี่ฮะมาลากยาวมาเลย อ้อมมาข้างนี้ครับลูกค้าเบียดมาทั้งแถบเลยครับกันชนแก้มประตูสเกิร์ตประตูหลังเสาเก๋งตรงนี้เคาะจัดทรงใหม่ตรงนี้พ่นใหม่หมดเลยฮะแก้มเก๋งหลัง กันชนท้ายนี่ฮะวันเดียวจบครับอบพ่นขัดให้ด้วยล้างให้ด้วยอะลูกค้ามาจากเอ่อศรีสะเกษนะพี่ ศรีสะเกษนะนี่ Ford Focus นะอ่ะเสร็จแล้วนะกราบขอบพระคุณลูกค้าด้วยครับเดินทางขับขี่ปลอดภัยนะพี่เด้อ เออนะเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับงานด่วนฮะ เขาบอกว่าไปซ่อมสีแถวบ้านจอดเป็นอาทิตย์เขายอมขับรถมาไกลดีกว่าฮะวันเดียวจบนะอ่ะสุดยอดครับกราบขอบพระคุณครับผม